OHoKids.
สวัสดีครับ OHoKids ครับผม วันนี้เราจะมา ต่อ เกมฝึกทักษะกัน อันนี้เราปราบ แม่มดไปแล้วในเมื่อ EP ที่แล้วนะครับ ตอนนี้เราจะมาเก็บ หีบสมบัติกัน ดูซิว่ามันจะยากจะง่ายแค่ไหนนะครับ ปืดปืด เราต้องมาเก็บตั้งแต่หีบแรกเลย นี่ โอเค let's go กุญแจหนึ่งดอก
เธอจะช่วยฉันซ่อมถนนได้ไหม
ได้ค่ะ
เธอจะช่วยฉันซ่อมถนนได้ไหม
ได้กุญแจเลย เย้ อ๋อเนี่ยครับ โอ้ได้ดาวเพียบเลย โอ้โห
หีบสมบัติก็มีเยอะมากเช่นกัน เร็วเข้า ออกไปหาหีบสมบัติกัน
นี่อ่ะอันนี้หีบที่สองมา ใช้กุญแจสองดอกเนี่ย
เธอจะช่วยฉันซ่อมถนนได้ไหม
ปุ๊บ
เธอจะช่วยฉันซ่อมถนนได้ไหม เธอจะช่วยฉันซ่อมถนนได้ไหม เธอจะช่วยฉันซ่อมถนนได้ไหม
เอ๊ยยังไง อ๋อ
เธอจะช่วยฉันซ่อมถนนได้ไหม
นี่เนี่ยโอ้โห
ฉันพร้อมจะออกผจญภัยแล้ว
โอ้สูงเหมือนกันนะเนี่ย
ฉันพร้อมจะออกผจญภัยแล้ว
นี่แน่ เย่ โอ้ครบแล้วนะครับ2ดอก จุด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  โอ้ดาวเพียบเลย ป้าหีบต่อไปหีบนี้ ไปแล้ว นี่เลย โอ้โห3ดอกนะ
เธอจะช่วยฉันซ่อมถนนได้ไหม
มีสปริงด้วย พิ้วกระโดดตึง เย่
ฉันพร้อมจะออกผจญภัยแล้ว
ฉันพร้อมแล้ว
ฉันพร้อมจะออกผจญภัยแล้ว
ไป ตุ๋ง เย้
เธอจะช่วยฉันซ่อมถนนได้ไหม
อืม
เธอจะช่วยฉันซ่อมถนนได้ไหม
อืม
เธอจะช่วยฉันซ่อมถนนได้ไหม
ไม่ใช่ อันนี้ต้องมาอันนี้ โอ้โห ไปครับ ฟิว เย้3ดอกแล้ว โอ้ยได้ตั้ง200กว่าแล้ว ตอนนี้เหลือหีบอีกหนึ่งกับ2หีบครับ มาต่อกันเลย
เธอจะช่วยฉันซ่อมถนนได้ไหม
จมน้ำเลย
เธอจะช่วยฉันซ่อมถนนได้ไหม
ว้าว
ฉันพร้อมจะออกผจญภัยแล้ว ฉันพร้อมจะออกผจญภัยแล้ว
อืม
ฉันพร้อมจะออกผจญภัยแล้ว
นี่ไง โอเค เกือบไม่รอด มีไฟด้วย
เธอจะช่วยฉันซ่อมถนนได้ไหม เธอจะช่วยฉันซ่อมถนนได้ไหม
ได้ นี่ไง ไป เย้ โอ้ ดาวเพียบ โอเคตอนนี้เรามีดาวทั้งหมด342ดวงแล้ว ใบสุดท้ายครับ ไป let's go
เธอจะช่วยฉันซ่อมถนนได้ไหม
อุ้ยไฟไม่ได้เดี๋ยวร้อน
เธอจะช่วยฉันซ่อมถนนได้ไหม เธอจะช่วยฉันซ่อมถนนได้ไหม
ไม่ได้แน่นอน โอ้ยไฟไหม้
เธอจะช่วยฉันซ่อมถนนได้ไหม
อ๋อ ปึ๊บ ชุบเฮ้ โอ้ยถอนหายใจเลย
ฉันพร้อมจะออกผจญภัยแล้ว
ฉันพร้อมแล้ว โอ้โห
ฉันพร้อมจะออกผจญภัยแล้ว
ชึบ โอ้โห นี่มันเกมเด็กใช่ไหมครับเนี่ย
เธอจะช่วยฉันซ่อมถนนได้ไหม
อืม
เธอจะช่วยฉันซ่อมถนนได้ไหม เธอจะช่วยฉันซ่อมถนนได้ไหม
โอ้โห สุดอะ สุดเลยครับด่านนี้ เย้ ครบแล้ว3ดอกเปิดหีบกัน เย้ ดาวเต็มไปหมดเลย376ดวง โอเคเราไปซื้อชุดกัน มีอันไหนบ้างนะที่เรายังไม่ได้ซื้อ
ว้าว เธอมีดาวเยอะมาก ไปซื้อชุดใหม่กันเถอะ
อันนี้เป็นชุดของมิวมิวนะครับ มีชุดแม่มดด้วย
หมวกแม่มด
นี่ เราเป็นธีมแม่มด
ชุดแม่มด
<laughs> นี่ผ้าคลุมแม่มด
ว้าว
ผ้าคลุมแม่มด
โอ้มีไม้กวาดด้วย เรานี่ดีกว่าเราแหวกแนว
ว้าว
<laughs> น่ารักเลยตามนี้เลยครับ โอเคครับผม ตอนนี้ตัวเกมทั้งหมดก็น่าจะโอเคละ ก็เหลือแต่เรา ปลดล็อกชุดต่างๆ เราก็ สามารถกลับมาเก็บดาวตาม ด่านต่างๆที่เราเล่นผ่านไปได้แล้วนะครับ โอเค สำหรับวันนี้ โอ้โห คิดขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ